สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เจ๊เกียวจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนยางทางใต้กันนะคะ อันนี้เป็นต้นฉบับค่ะที่ เจ้าของคลิปนะคะส่งมาให้ก็คือถ่ายในแนวตั้งนะคะ เดี๋ยวเจ๊เกียวจะใช้แอปนะคะ แอปนี้ล่ะค่ะ ปรับให้เป็นแนวนอนเองนะคะ แล้วก็ปิดเสียงเจ้าของคลิปนิดหนึ่งอันนี้เป็นต้นฉบับค่ะ พี่น้องเขาถ่ายทำมาให้ดูนะคะ สวนยางทางใต้ค่ะ แต่ทีนี้เนื้อเรื่องเนี่ยเจ๊เกียวเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้านะคะ วันนี้ขออธิบายนิดนึงนะคะ การ ที่เราจะเปลี่ยนให้ภาพมันดูเต็มจอได้นั่นก็คือ เข้าไปที่เมนูของแอปนี้เลยค่ะ นะแล้วเราก็ปรับที่ ลูกศรที่เป็นวงกลมนะคะจิ้มเข้าไปเลยค่ะ ให้ได้ระดับและเต็มจอแบบนี้ เราสามารถปรับแต่งได้นะคะ โดยใช้แอปค่ะ และบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะแอปนะคะอัปเดตอยู่ตลอดนะคะ สังเกตได้จากเสียงที่เจ๊เกียวพากย์เห็นไหมคะ เปลี่ยนไปไหมเพื่อนๆ บอกได้เลยนะคะ ก็ใช้แอปเปลี่ยนเสียงเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะทันสมัยมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาเข้าสู่นะคะ เรื่องของสวนยางที่น่าสนใจนะคะ สวนยางนี้อยู่ทางใต้ของประเทศไทยนะคะ บอกได้เลยว่าต้นกำเนิดของต้นยางนั้นมาจากทางใต้ ทางแถบอีสานนี่เอามาทดลองปลูกจนงดงามนะคะ แล้วก็สร้างผลกำไรให้เป็นอย่างดี ก็ทำให้ต้นยางนี้นะคะ มีทั่วประเทศไทยแล้วในขณะนี้นะคะ หวังว่าสักวันราคายางคงจะขึ้นราคาถูกอกถูกใจชาวเกษตรกรกันนะคะ ขอขอบคุณนะคะ เจ้าของถิ่นนะคะ ที่เอื้อเฟื้อคลิปนี้มาให้ ยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะ เราจะมีต่อในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะ เพียงเล็กน้อยเท่านี้นะคะ ชมบรรยากาศกันไปก่อน ส่วนภายในนั้น เราจะไปเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณในการรับชมค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ